ผมสามารถทุบตึกนี้ได้ตามแผนเดิมนะ เป็นข้อสรุป ที่ยุติธรรมดีนะครับ
นี่ลูกสาวข้า เธอชื่อคุณประยง จำไว้
ประยง คุณประยง
คืนนี้ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
อ้าวทุกคน Good morning ครับ อ่ะคุณอนงวดี เป็นไงครับเมื่อคืนหลับสบายดีไหม
คุณเชษฐาล่ะคะ
ผมหลับสบายดีครับหลับสนิททั้งคืนเลย
ดิฉันก็หลับสนิทค่ะ
จริงเหรอครับ ไม่ฝันไม่ละเมอ ไม่เจออะไรเลยเหรอ
ดิฉันเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าคนที่จะเจออะไรก็น่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า
ผมก็อยากเจอเหมือนกัน แต่มันไม่เจอ งั้นก็สรุปเลยนะครับว่าที่เราทุกคนอุตส่าห์ลงทุนมานอนที่นี่คืนนี้ เพราะอาจจะมีใครบางคนมาบอกผมว่าผมไม่ควรทุบตึกนี้ แต่มันไม่มี
คุณอนงวดีเขาแทบจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย จริงไหมครับ
ฉันแค่ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ จะอะไรอะไรก็พูดมาเลยดีกว่า
อะไรที่ว่านั่นหมายถึงว่า ผมสามารถทุบตึกนี้ได้ตามแผนเดิมนะ เป็นข้อสรุป ที่ยุติธรรมดีนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้ละเลยความประสงค์ของคุณนะ
ไม่ค่ะ
แน่ใจเหรอคุณอนงวดี
แน่ใจค่ะ
แกนี่มันก็ จะไปย้ำถามเขาทำไม แกไม่เห็นเหรอว่าเขาร้องไห้ขนาดนั้นแล้วอะ
ฉันชอบดูเขาร้องไห้ว่ะ สวยดีแกไม่เห็นเหรอ น้ำตาไหลเพาะเพาะเลย สวยดีออก
แกนี่นะ โรคจิต ซาดิส มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเขา
เออว่ะ สงสัยจะจริง ฉันชอบ
เจ้าคุณคะ
คุณประยง
ทุบตึก ฉันจะอยู่ที่ไหน อย่าทุบนะคะเจ้าคุณ
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนานแค่ไหนทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตายภาพนั้นยังคอยหลอกล่อนหัวใจ ทุกๆนาที